เอาเจ้าเขาเจ้าเขาครับ <laughs> ครับผมครับผม พออะไรครับ เออเดี๋ยว <laughs> จมปลวกครับหักเลยหมอป้าเลย ทำการผัดแล้วครับ ถือเมื่อยขึ้นมาเลย ผัดกันครับ เจ้าเขาเจ้าเขา เสียวอบเต้าอบสไตล์เลยเสียบ ฮะ เต้าอบสไตล์เลยครับ สไตล์บานๆบนสไตล์ยุโรปสไตล์เกาหลีผมมีคือเขาเนาะ เต้าเนาะ <laughs> สไตล์บานๆนะครับเต้าอบเพิ่น เดี๋ยวรอดูเมนูหยังครับเดี๋ยวมาใส่เบิ่ง ทานนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกระสอบเลย ทานบ่ต้องโอ้มีฟืนนะครับ กองไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เหลือแต่ เหลือแต่บอกประกาศบอกผู้ใหญ่บ้านเนาะ บอกให้ชาวบ้านถือเหล้าถือเบียร์มาบ่เสพ เลี้ยงหมดบ้านครับมื้อนี้ <laughs> เสียบใจสปอร์ตครับมื้อนี้ เลี้ยงคนหมดบ้านครับ <laughs> รอติดตามมึงสิเป็นเมนูหยังครับ เป็นคนไปเรื่อยครับ สุดยอดดีครับ ใจสปอร์ตดีครับ มีมิติ มาบ่เหลียวะ ป้าตกพูดนี่ <laughs> พูดได้จักบาทมานี่ <laughs> ครับมีชาวบ้านออกมาแล้วครับ ถือเบียร์ถือเหล้ามาแล้วครับ เพิ่งแรงนะครับ คนหลุมเฮ็ดโคโมนาน้องดิวบ้านนนนี่ปังครับ รอติดตามครับ เสียบสีนัวครับ โอ้ยเสียบนัวหัวฟัง <laughs> ปั่นเต้าอยู่เนาะบาเหลียง โอ้ฟานเนาะ แรงแรง บ่ได้กินซ้ำซุปเขา หมดแดงดินล่างซ้ำบาท ของให้เขาจะมาสุกสิหมดแดงดินสุดท้ายนั่น
สุดท้าย ว่าจะพ้องมือกินครับ
อืม
งอตัวไงฟังหมดกิน
มาเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เชฟเพิ่นสิฟังให้หมดกินมื้อนี้ งัวโตไง แรงซุ้มขึ้นโอ้ย
วาง วางเลยเนาะ มา
ไว้ไหม
บ่
แต่ดวง
ของเฮาปีใกล้ของเฮาปีใกล้เห็นบ่ฉีดยาดีเบิดไฟอ่อน
ปีมัน มันบ่แม่นผู้เดียวดอกมัน
เออมัน
หมดทุกคน
บ่ บ่ตัวปีใกล้มันแม่นอยู่แต่ตัวนี้นี่ กำลังสิเศร้าแน่บ่เศร้าแน่เออ
ปีนี้แล้วเป็นหมดทุกคนนะ
โอ้ปีนี้มันเป็นจังไดหมดดอก ตัวเมืองมันเศร้าเลยของเฮา
มันคือเป็นที่ไหน
ตัวใหญ่เป็นน้อย
เป็นหอดคนเป็นหอดงัวเนาะ
ขอโทษสายฟ้า
เฮ้ยหาแนวมาใส่บ่ หาแนวมาลากรู้จัก
อยู่อันนี้เด้อ
ลากออกจากคอก
โคกมอนาน้องบิว ไปสตอมในขนาด โดนเติบ
ตอนต่อไฟมันนั่นไฟนี่บ่เนี่ย
เอาเซฟ ขึ้นเต้าเลยเซฟ <laughs>
ขึ้นไปอีกก็ได้
ครับซ้ำเขาเต้าอบเลยครับ
เออ
<laughs>
บอกเขาที่เรา บอกเขาเลยผสม
โอ้ นี่สิจูดไฟยังไงนี่ครับ ฮะสิทำการจูดไฟยังไง เฮ้เสียบ สมุนไพรเหนียวอย่างเฮานี่ ฮะ ลงเรียบร้อยแล้ว ไปไปครับ ฝากไว้ติดตามซ้ำนี้นะครับ ตอนจบเลยครับ ฮ่าฮ่าไปครับ <laughs> จักจักมือสิมาเปิดเบิ่งขนาดนั้นสิสุก ฮะ สามอาทิตย์ครับผม ตอนนี้เฮ็ดโดนแน่ครับ ไปรอติดตามคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ